สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาวอิง มื้อนี้ก็มามีเรื่องอีหล่ามาคุยสองสองเรื่องสามเรื่องครับพี่น้องเนาะพี่น้อง กับพี่น้องเห็นหยังแน่บ่พี่น้าพี่น้อง <laughs> เรื่องแรกก็สนุกสนุกครับพี่น้องอีหล่าเฮาก็ได้มอเตอร์ไซค์อีกแล้วครับพี่น้องได้คันใหม่อีกแล้วเนาะโอ้ยยังเป็นคักเอามาให้เด็กหน่อยอีหลีครับพี่น้อง มัน สนุกกับคอนเทนต์ของไอ้อยู่บ้านอีหล่าเลยครับพี่น้อง ปกติก็มีคอนเทนต์หลายๆอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วไอ้ทางรถมอเตอร์ไซค์เอ้ยเราแบบโอ้ยถึกใจอีหล่าคักครับพี่น้องเออสาวตกลงสามคันแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่แหละก็คือความเป็นเด็กๆคนหนึ่งเป็นเด็กหน่อยคนหนึ่งเป็นเด็กไร้เดียงสาคนหนึ่งที่แบบว่าดูเบิ่งแล้วน่าฮักน่าเอ็นดูเนาะครับพี่น้องเนาะใครไผๆก็อยากเอาของมาให้ ไผๆก็อยากซื้อของเล่นมาให้มันเพราะว่ายังคิดแบบเด็กๆน้อยเนาะเด็กน้อยอยู่ครับพี่น้องนี่ล่ะความน่าฮักของอีหล่านะครับที่เห็นให้ทุกคนแนมเห็นอีหล่าเป็นแบบเด็กน้อยดีแบบไร้เดียงสาที่แบบว่า คือบ่ได้คิดอีหยังมากมายครับพี่น้องไปไปงานหรือไปไสก็ตามคนก็มาถ่ายแบบว่าสบายๆบ่ต้องไปซีเรียสเรื่องหยังนี่นี่แหละครับพี่น้องความน่าฮักของอีหล่าที่ เห็นที่ เอฟ ซี เห็นซุมื้อก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องเนาะแล้วก็บ้านอีหล่าบ้านในหลังที่สองเนี่ยที่ดาดฟ้าก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องโอ้ยสวยงามครับพี่น้องสวยงามอีหลีครับพี่น้องสวยงามนะยัง เบิ่งแล้วก็คือสิกว้างขวางดีเนาะครับพี่น้องเพราะว่ามัน แค่เราเฮาเฮาแนมเห็นนี่มันก็โอ้บรรยากาศเนาะ บรรยากาศเศร้าๆไปนั่งจิบกาแฟคือเขาว่านั่นน่ะ โอ้ยไผได้ไปมื้อวันที่หนึ่งนี่ดีคักพี่น้องเนาะผมก็ถ้าเบิ่งเด้อครับพี่น้องถ้าเบิ่งเรื่องเงินเนี่ยล่ะเรื่องเดียวครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับความน่าฮักของอีหล่าก็ เมื่อวานก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีคนมาอวยพรกับอีหยังไงไอ้ของไอ้หยังหมอลำหยังอะผมก็ลืมแล้วครับพี่น้องลืมแล้วไผฮู้ก็เม่นแน่ครับพี่น้องแล้วก็ที่วงของไอ้ละน้อยอยู่นะครับพี่น้องมาเล่นอยู่หนองเขาหนองฟูนะครับนั่นแหละ เอ่อบ้านหนองคูนะครับพี่น้องก็มาเล่นอยู่นั่นเนาะพี่น้องเนาะเล่น น่าจะเป็นงานกฐินอีกกฐินหนึ่งมั้งครับอีกเจ้าหนึ่งมั้งครับพี่น้องมาเล่นอยู่นี่ก็ เห็นบรรยากาศอีหลาแล้วก็มีความสุขนำครับพี่น้องเฮ็ดหยังก็โอ้ยน่าฮักไปหมดเนาะครับพี่น้องเนาะมีแต่อีกอย่างหนึ่งก็มีแต่คนอยากเอาของมาให้ครับพี่น้องเบิ่งดิครับพี่น้อง ทั้งมอเตอร์ไซค์เอ้ยแล้วก็ ไอ้เบาะโซฟาไอ้เบาะเบาะเบาะนั่งใหญ่อะนะไอ้โต๊ะเอ่อจะเป็นหยังอะสิว่าโซฟาก็บ่แม่นนะครับพี่น้อง เอ่อเบาะเดียวนะครับพี่น้องเบาะเอ่อเป็น เอิ้นหยังอันนั่นล่ะโอ้ผมก็เอิ้นยากอะคิดยากเลยนั่นแหละครับพี่น้องที่มีของแต่ละคนก็มีแต่เอาของมาให้นี่นะครับพี่น้องเนาะก็มีความมีคนเอาของมายินดีบ้านใหม่เนาะขึ้นบ้านใหม่มันสิใกล้จะขึ้นแล้วบางบางคนก็สิบ่ได้มาก็เอาของมาให้อีหล่าก่อนเอามาเป็นกำลังใจเอามาให้เป็นอวยพร บ้านหลังใหม่ล่ะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับความน่าฮักของอีหล่าแต่ละมื้อแต่ละเว้นกับมันเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องคล้ายๆกับมาแล้วก็เอเห็นบ่ครับ เอฟ ซี หัวอีหล่าอยู่แค่นั้นก็มาหลายครับพี่น้อง นี่ล่ะ ทุกคนก็อยากมาหาอีหล่าอยากมา เล่นกับอีหล่าแล้วก็คือแบบว่าเห็นความน่าฮักของอีหล่าแต่ละมื้อนะครับพี่น้องความน่าฮักก็เห็นทุกคนก็เห็นอยู่เนาะเห็นเป็นแบบนี้แล้วก็ ทุกคนก็เอ็นดูอีหล่าหลายครับพี่น้องเนาะแม้แต่เรื่องเล่าอิหยังเกิดขึ้นก็มีแต่ เอฟ ซี หรือว่าพ่อพ่อแม่แม่เป็นเกาะกำบังของอีหล่า แล้วก็อีกเรื่องนึงกับเมื่อวานก็ โอ้ยพี่น้อง ไอ้คนที่ให้มาไล่หล่าเมื่อวานนะที่ว่า ที่ว่าไอ้พ่อกันชัยบอกว่าอ้าคนละยี่สิบจากคนอ่ะ หกพัน กว่าคนน่ะคนละยี่สิบเพื่อจะให้มันถึงแสนนะครับพี่น้อง ใส่เวลาบ่จักชั่วโมงนะครับบ่ถึงบ่ถึงชั่วโมงครับพี่น้องแสนแตกอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ยนี่แหละครับความ น่าฮักของอีหล่านะครับเฮ็ดให้คนเฮานี่อยากให้คนละยี่สิบ สามสิบเนี่ย หลายคักเมื่อวานนะครับพี่น้องผลสุดท้ายแสนแตกอีกแล้วครับพี่น้องเข้าแสนที่สองแล้วของ เอ่อมาไล่วันที่หนึ่ง มกราครับพี่น้องได้สองแล้วครับเป็นแสนที่สองแล้วเห็นบ่ครับพี่น้องบ่คาดคิดว่าคือคืองงแหละครับพี่น้องเฮาเคยเห็นหมอลำเห็นนักร้องมากันตามกันเนาะ สิขอแต่ละเทื่อสิแบบว่า เงิน ห้องเพลงห้องหยังกลัวสิได้เนี่ยบ่แม่นว่าสิได้แบบนี้นะครับพี่น้องได้ยากแต่ละคนเนี่ยที่ผมเคยเบิ่งมาเรื่อยๆเนี่ยที่เขาไลฟ์สดเนี่ยแล้วอีกอย่างนึงอ่ะ เวลาเพิ่นไลฟ์สดเนี่ยก็คนอื่นเนี่ย ถ้าพันคนน่ะถือว่าดีเด้อครับพี่น้องถือว่าดีคักนะครับพี่น้องแต่อีหล่าเนี่ยไล่แต่ละเทื่อเนี่ยเป็น สี่ห้าพันเนี่ย หกพัน เจ็ดพัน เป็นหมื่นสินี่แหละครับพี่น้องมาจากไสครับมาจากความน่าฮักมีมาจากความเอ็นดูของ เอฟ ซี ทุกคนที่รักฮักอีหล่านะครับพี่น้อง เพราะว่าความฮักความแพงของเฮาที่ของ เอฟ ซี ทุกคนนี่ถ้าเบิ่งเป็นหยังครับพี่น้องนี่มื้อนี้ก็เข้ามาภาคกลางแล้วเนาะมื้อนี้เนาะอีหล่าก็เข้ามามื้อนี้อยู่ ระยองสิครับเกาะลอยเด้ครับพี่น้องขึ้นนี่ก็เกาะลอยไผอยู่ไกลแค่นั้นก็ไปเด้อครับพี่น้องเด้อมื้ออื่นก็ อยู่แถวบางพลีเด้อครับพี่น้อง รู้สึกว่าตลาดอหย่างนะตลาดตลาดนัดเรือบินนะครับพี่น้องเนาะมื้ออื่นมื้ออื่นก็ตลาดนัดเรือบินห่างจากผมก็ประมาณหกสิบกิโลครับผมถ้าเบิ่งก่อนครับพี่น้อง ผมก็สิไปครับแต่ตอนนี้ก็ลำบากหลายเนาะพี่น้องเนาะบ่อยากสิเว้าให้ฟังหลายแบบ จักสิว่าจังไดครับพี่น้อง เว้าง่ายๆตอนนี้ก็คือรถหมดแล้วครับ จักสิเอารถมันใดมาขับครับหาเงินอีกก็เหนื่อยยังคิดหายังเหลือเวลาอีกสิบกว่ามื้อครับที่ต้อง คิดหาแต่คันว่าเอ้ารถ เซามามันก็บ่ได้ครับพี่น้องมันหาแต่ละมื้อน่ะหาบ่ได้เพอปั๊มปานนั้นครับพี่น้องบ่เอาแต่ค่าเช่าสิเหลือมื้อละสองร้อยนี่ก็บ่พอกินหรอกครับสามคน ก็เลยยังคิดหาวิธีอยู่นี่ครับพี่น้องว่าสิเฮ็ดจั่งใดดี ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ซอยมาสนับสนุนซอยมากดไลค์กดแชร์คอยมาเบิ่งในเด้อครับพี่น้องเด้อให้ผมรอดพ้นจากอุปสรรค อันนี้ไปได้แน่ครับพี่น้องเพราะว่ามันหนักอีหลีครับพี่น้องไม่เคยบ่เคยเจอครับนี่ก็เว้าง่ายๆก็ ตั้งแต่ปีหกหนึ่งมาก็ มันก็จักเกิดหยังขึ้นกับเจ้าของก็บ่ฮู้ครับพี่น้องยังลำบากลำบนหาเงินหาทองก็ยาก สิพึ่งพานี่แหละครับพี่น้องพึ่งพาอีหล่านี่แหละเอ้ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับพี่น้องพึ่งพาตรงนี้ล่ะที่ให้อีหล่ามา จังได๋ให้ผมได้มีรายได้เกี่ยวกับ YouTube เนี่ยครับพี่น้องอุ๋งอิ๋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 งเพียงอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงที่เคยเว้าไว้นะครับพี่น้องว่าเดือนแรกที่ครับผมมีรายได้เนี่ยผมก็สิให้อีหล่าหมดเลยนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ก็จังใดก็คอยมาซอยมาติดตามแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อให้พอให้ผมพ้นจากอุปสรรคอัน ที่หนักหนาตอนนี้แน่ครับพี่น้องเพราะว่าคันมีรายได้แล้วก็มันก็สิซอยได้แน่น้อยนึงอาจสิ ดีขึ้นจังใดก็อาจ สิซอยซอยสนับสนุนแน่ครับพี่น้องเนาะ จังใดก็ผมก็สิคอยติดตามอีหล่าไปเรื่อยๆแหละครับพี่น้องเดี๋ยวในยินเนี่ยก็วันที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเห็นว่าอีหล่าก็สิไปเล่นอยู่วัดบางปิงตลอดทั้งสองมื้อเนาะ สองมื้อน่ะสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองน่ะสิเล่นอยู่นั่นก็คือถ่ายทำละคร คายอ้อนั่นล่ะครับพี่น้องจากนั้นเราก็คอยไปเบิ่งอยู่นั่นเนาะพี่น้องเนาะตอนที่ติดตามอีหล่าอยู่นั่น เอออันนี้แน่นอนก็คือเรื่องเงินนะครับว่าสิไปคอยติดตามเนี่ยคันบ่มีเงินก็ติดตามยากเนาะพี่น้องเนาะ ที่ไปคอยนั่งเฝ้าก็บ่ได้เพราะว่าต้องหาเงินหาทองจังใดก็คอยติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องก็มาจมหน่อยนึงจมเจ้าของนั่นล่ะที่เวลาเป็นอย่างนี้ล่ะ ขอบคุณครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามที่คอยมาคอยเบิ่งคอยแย่งมื้อนี้ก็สวัสดีครับ